เฮ้ย
อะไรพี่
มึงจะตกใจทำไมวะพอดีมีลูกค้าส่งพระมาปล่อยเนี่ยลืมไปเลย
ที่ไหนอะให้ผมไปด้วยเปล่า
ไม่ต้องเดี๋ยวคนเนี้ยกูจัดการเองดูแล้วเป็นแฟนลิเวอร์พูลเดี๋ยวต้องเจอแฟนแมนยูของกูจัดการ
อ่าอ่าอ่า
กูไปก่อน
อ่าโอเคโอเค
2 hours later.
เฮ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่เป็นไงจบไหมได้อะไรมา
เรียบร้อย นี่ไงพระปิดตาจัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเนื้อผงใบลานจำนวนการจัดสร้าง 34,974 องค์ปลุกเสกปี 2521 ถึง 2523 3 ไตรมาสเชียวนะเว้ย
ได้มาเท่าไหร่พี่
100,000
โอ้ยราคาโคตรได้เลยอะ
ระดับกูแล้วจิ๊กตอนแรกอ่ะพี่เขาจะไม่ลดให้นะเว้ยเขาบอกให้กูอ่ะถอดเสื้อแมนยูออกแล้วเขาจะลดให้ 30,000
โหแล้วพี่ก็ถอดอะนะ
เฮ้ย ระดับกูกูจะไปถอดได้ยังไงวะกูอะแมนยู100%ถึงแม้ว่าแมนยูกูจะแพ้ลิเวอร์พูลมาตั้ง 5-0 กูอะแมนยูเว้ยเดี๋ยวไว้เจอกันที่ร้านเดี๋ยวกลับแล้ว
อ่าโอเคโอเคโอเค
1 hour later.
อ่ะเอาพาไปดู
โอ้โห โคตรสวยเลยขายได้ไงวะ100,000
เดี๋ยวมึงดูพาไปก่อนนะเดี๋ยวกูมา
ไปไหนพี่
ไปซื้อเสื้อไอสัตว์หนาวชิบหาย